อ่ะคุณจุงมา
GM 01 จุงอาเชน วันนี้มีป๊อกกี้ เมื่อไหร่พี่จะมีผมครับ
เอาละ
แป๊บนึงนะ
อูหนักแล้วอูหนักแล้ว
ใครเลือกให้เขาก่อนพี่หัวเลย
ต้องเล่นใช่ไหม
เออ
อ่ะยังไง
เมื่อกี้ศูนย์อะไรนะ
01
โอเค G อะไรนะ
GM
01 GM 01
สวัสดีครับ GM 02 อู๋ธนบูรณ์ครับป๊อกกี้มันยาวแต่เมื่อไหร่จะมีราวนะ พอใจได้ยัง
ได้
ไม่หาหรอกแต่เก่งนะ อ้าวแต่ต้าต่อเลยครับผม ให้จุงคิดให้อีกไหม แต่เราจะได้อาราวนะ อันนี้มีเวลา3กี่ชั่วโมงครับ
คิดได้ยัง
ฉันคิดไม่ได้หรอก ฉันกำลังนึกอยู่ในหัว
อะไรนะ
GM
GM ครับ สวัสดีครับแซนต้านะครับ GM 03ครับ ป๊อกกี้ยังมีรสสตรอเบอรี่นะครับ ส่วนใจพี่นั้นอยากมีน้องครับ
จุงอาเชนจุงอาเชน จง
ป่าปอนด้วย
ช่วยกูด้วย
คุณนรวิทย์ได้คุณนรวิทย์
โอ้จุงบอกเลยนะ วันนี้ขาดจุงไม่ได้จริง
เออ
ๆโอ้ง่วงนอนกันหรือยังครับ
พูดได้
เอาแบบพูดได้นะ
อะไรนะ อะไรนะเอ้ยแต่กดดันแล้วกดดันแล้วขอคิดก่อนขอคิดก่อน
หรือจะเอาแบบผมเองก็ได้ผม
เอาแบบคุณทีเอาแบบคุณที
แต่มันแป๊กแน่นอนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
ปอนไม่เป็นไรเราเก่งอยู่แล้ว
ของผมมาสั้นๆ GM 04ปอนด์นาวิทย์ครับ ผมมีความสุขเพราะมีป๊อกกี้ครับ
จบไม่เป็นไรไม่ได้ฮาแต่ได้ลูกค้า
ถือว่าปิดจบได้ดี
โชว์บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห
ตื่นเต้นมาก
ไม่ได้ขึ้น stage ด้วยกันแบบนี้มัน
ก็คิดดู fan con ผมยังต้องเต้นคนเดียว Take It Off เศร้าอ่ะแต่วันนี้ดีใจมากเลยได้เต้น Take It Off พร้อมกัน4คนอ่ะ
fan con ไม่เป็นไรพี่ขึ้นไปเสวนาด้วยแล้ว
โอเค
อ่ะคือไม่ได้ขึ้น stage ด้วยกันนานเหมือนกันนะคะ
อุ้ยนาน น่าจะ
น่าจะเดือนที่แล้วประมาณช่วงเดือนที่แล้วที่เราไปอีเวนต์กัน
ประมาณเดือน
อ๋อใช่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 ล่าสุดน่าจะเดือนที่แล้วครับ ก็ถือว่านานละกันแต่ว่าก็พยายามหาเวลามาเจอกันตลอด
ครับผม
ช่วงนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปก่อนครับแต่ปีหน้าเดี๋ยวกลับมาอย่างเต็มที่แน่นอน
ครับผมปีหน้าน่าจะมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับ
อ่ะอัปเดตนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างคะหนู
หายหรือยังหายหรือยัง
อ๋อหายดีแล้วครับผมชู I love you ได้
โอ้
ครับหายดีเรียบร้อยแล้วครับผมก็กลับมาเต้นได้แล้วครับผมตอนนี้
แต่ว่าก็ต้องระวังตัวเหมือนเดิม
ใช่ต้องระวังตัวครับ
คือมันมีผลไหมว่าถ้าน้องเจ็บแล้วเราต้องมาเปลี่ยนท่าหรืออะไรอย่างนี้ไหมเวลาที่นี่
จริง ๆ ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าไม่อยากให้น้องใช้แขนเยอะมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่เวลาเราเต้นถึงแม้จะเต้นน้อยๆมันก็ต้องออกท่าไงครับผมใช่เราก็เลยอยากจะให้น้องแบบ ขยับน้อยๆใช่
ใช่
ใช่แต่ว่าสิ่งสำคัญคือไม่ได้เปลี่ยนท่าหรอกครับแต่ว่าทุกครั้งที่เปลี่ยน
ใช่ใช่ครับ
blocking เนี่ยเราจะระวังน้องมากขึ้น
ครับใช่ครับ
เพราะว่าบางทีแบบพื้นที่มันค่อนข้างที่บางงานมันก็อาจจะจำกัด
เออ
อ่
หน่อยนะครับเราก็
แคบ
า
ต้องดูน้องว่าน้องอยู่ใกล้เราหรือเปล่าเราก็ต้องระวังน้องมากขึ้นเพราะว่าถ้า
ใช่ครับ
มือหรือแขนเราไปโดนน้องมันก็อาจจะทำให้เจ็บอีกครั้งได้
อ่า
ใช่ครับ
อืมแล้วเราต้องระวังกันเองปะ
ก็
อู้
เพราะว่า
จริงๆระวังกันเองอย่างที่ท่าที่อู่ทำอู่ก็ต้องระวังข้างหลังเหมือนกัน
แบบการเต้น เออ
ครับ
เพราะว่าก่อนที่อู่จะย่ำลงมามันก็มีคนที่อยู่ข้างหน้า
อืม
เออ
ใช่ครับใช่
เราก็ต้องระวัง
ใช่
ครับใช่มันเหมือนกับว่าต้องแบบ
คอยมองเพื่อนข้างรอบๆเนาะ
ด้วยความใช่ต้องมองคอยมองเพื่อนเพราะว่ามันเป็นการทำงานกันเป็นกลุ่ม
ใช่เพราะ
ถูก
อืม
ทุกครั้งที่เราซ้อมก็คือเราจะซ้อมมันหนักมากเพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อ
ต้องครับ
อืมอืม
พวกเรา
ครับ
อ่ะจุงว่าไงจุง
เมื่อกี้พี่
อะไรนะครับ
เออเราเหมือนจะเสริมอะไรสัก
จุงว่าอะไรนะ
เอาเห็นบอกว่าไม่มีเปลี่ยนท่าไหมนี่บอกว่า
อย่าง
มีเปลี่ยนท่าบ้างครับผมเพื่อความปลอดภัยแต่ไม่เปลี่ยนใจแน่นอน
อ่ะ เออ
อ๋อก็ยังจะมาเวเล่นมุกเหมือนเดิม
เออมาเวนี้มาเวนี้มาเวนี้
คืออยากจะ
ซึ่ง
เป็นผู้ประกวดให้ได้เลย
5 บาท 5 บาท
เออ
10 บาทเนี่ยก็เล่นไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคิดได้เราก็เล่นไป
เออ เออซึ่งหลังจากนี้จะแบบได้เห็นเพราะว่าปล่อยเพลงที่สองห่าง
อ่า ครับ
เออใช่ซิงเกิลใหม่อ่ะ
เหมือนกันนะเพลงที่สามยังไม่มาเลยอ่ะ
มาเมื่อไหร่
ครับ
เร็วๆนี้แน่นอน
อ่า
เอ
ไอ้จงจะกะจง
อพรุ่งนี้เลยเหรอคะพี่ปอน
พี่ปอน
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้เลยเหรอคะ
พี่อยากรู้ว่าเร็วๆนี้กี่โมง
จงยังไงนะ
โคตรโยนเลย
ก็มีซุ่มๆบ้างครับจริงๆผมก่อนหน้านี้ผมได้สัมภาษณ์ไปแล้วก็มีแบบมีซ้อมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นเราแบบอยู่ด้วยกันใน
เออ
story บ้างในบางวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ผม ก็เป็นสัญญาณเบาๆจากพวกผมนะครับผมว่าจะมี
ครับ
อืม
โปรเจกต์ในอนาคตแน่นอนครับใกล้ๆนี้
ใช่ on process ครับ on process
ซึ่งแบบอย่างเพลงที่สามมันจะต้องเป็นยังไงอะคะ ที่วางไว้คร่าวๆที่คิดไว้ที่คิดว่าโอ้โอ้โอ้
เอ้ยคิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่แบบแค่ไปหันไปมองสักหน่อยแล้วก็หันกลับมา
เออคิดเออ
ปอนโยนให้จุงเลยครับถามนี้
เออ
ไปจง
ยังไงคะพี่
ไอ้ยซันต้ายังไงนะซันต้ายังไงนะ
เซนต้ายังไงอาจจะเป็นสามชาก็ได้นะครับตึง
ว่า
เออ
โป๊ะอ่าไม่ใช่
แต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่าJASP.ER เขาก็จะมี character ในเพลงของเขาอยู่ของพวกผมอยู่แล้วอย่างเพลงสองเพลงที่ปล่อยมามันก็จะเป็นมีความเซ็กซี่หน่อยๆอะไรเงี้ยผม
ครับ
อืม
ว่าเพลงที่3ก็ยังคงความเซ็กซี่เหมือนเดิมครับผมแต่
ครับ
อืม
ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
จะได้ฟังในปีนี้ไหมคะ
โอ้ยอาจจะต้องถามคุณทีเลยครับคุณที
ตอนนี้อยู่ในช่วงเจรจา
เออ
on process
กำลังพูดคุยอยู่ว่าจะ
ตอนนี้คุณทีกำลังแบบหาที่เช่าสถานที่พวกเราอยู่
ใช่แล้ว
ใช่ฮะ
ขอเวลาฉันแป๊บหนึ่งในการพูดคุย
เออ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับ
เพราะหลายคนก็แบบเอ๊ะจะได้เห็นแบบ เพลงใหม่คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้อยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกัน
เออ
ได้
อยากเห็นครับ
เอาเราจะเห็นได้ไงเราอยู่ปกติ
คือพวกเราสี่คนก็อยากจะออกผลงานใหม่ให้แฟนๆได้รับฟังแบบ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มากๆเลยแบบ
ได้แต่จริงๆแล้วเร็วๆนี้เดี๋ยวเรามีสตาร์ลิมปิกไง
อืม อ่า
สตาร์
แน่นอนว่า
อ่า
ลิมปิก
JASP.ER ได้ขึ้นด้วยกันแน่นอน
ใช่
ถูกต้องครับผม
แล้วก็อะไร Big Mountain
เอ
Big Mountain ใช่
จะมีอะไร
ใช่ครับ
อ
เซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เออ
ก็ต้องรอติดตาม
ก็ไม่รู้
รอติดตามนะ
อ่า
อ่ะก็รอติดตามนะคะว่าจะไม่แบบไม่ได้ยุบวงที่หายไปไม่ได้ยุบวงเนาะ
โอ้ย
ที่หายไปไม่ได้ยุบวงใช่ปะ
อุ้ยทำไมพี่พูดเวลาอย่างนี้ครับ
เพราะว่าตอนแรกคือแบบเพลงออกมาทีๆไงแล้วก็แบบเอ๊ะอยู่ๆหายไปนึกว่าเออยุบวง
ไม่ยุบครับ
บอกเลย
เออ
ถึง
บอกเลยนะครับว่า
บอกเลยว่า
JASP.ER ไม่มีทางยุบวงแน่นอน
เออ
เราไม่มีเวลาเจอกัน1 ปีเราก็จะไม่ยุบครับ
จริงครับ
เราก็จะคงจะซ้อมเต้นแค่3 คน 2 คนต่อไปเรื่อย
ฝากงาน GMMTV Starlympic
แน่นอนอยู่แล้ว
ได้เลยครับ
อีกงานหนึ่งที่ได้เจอกับพวกเราทุกคนแน่นอน
โอ้ใช่
ไม่ได้เจอแค่พวกเราด้วยเจอพี่ๆน้องๆ GMMTV
ทั้งค่ายเลย
ทั้งค่าย
แล้วก็มาดู พวกเราเล่นกีฬากันแล้วก็ น้องๆอ่ะไปเพิ่มพูนหรือว่าเล่นจะได้เล่นกีฬาด้วยหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันอีกทีนึง
รอดูเลย
ใช่มาดูหลานๆเล่นกีฬาไหม
จะมีมัสคอตเตะบอลบ้างอะไรบ้าง
ไม่เขาเรียกว่าปัดภาระไปให้ลูกๆเล่นแล้ว
โอเค
โอเคค่ะอินเสิร์ตขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ